รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกับนกและพี่แอดนะคะ ทุกวันเสาร์เช้าแบบนี้นะคะ เวลา 10 โมงเช้า
ครับ
ในรายการ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นค่ะ
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น
ช่วง Healthy Recheck กรุณาเช็คก่อนแชร์ พี่แอดวันนี้เราได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
ครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างเอ่ยบรรยากาศที่เขาใหญ่เคนซิงตั่น
สดชื นสดชื่นมาก ๆ เลยเนาะขอบคุณที่ชวนมา เพราะว่าได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้เห็นต้นไม้ ดอกไม้ สีสดๆ เขียวๆวันนี้มันสดชื่นมากนะ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของการหายใจเนาะวันนี้เราไม่ต้องแบบเผชิญรถติดใดๆทั้งสิ้น
ครับ อืม จริง ควันพิษในอากาศจะมีบางทีหายใจเอาฝุ่นเอาควันเข้าไปใช่ไหมแต่นี้ได้เต็มที่เลยเต็มปอดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆเนี่ยในเรื่องของการหายใจมี research หรือมีการ study นะคะเขาสังเกตดูชีวิตของหนูและเต่าหนูเนี่ยอายุมันสั้นแค่
เหรอครับ อืม
3-5 ปีเองพี่แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาดูที่การเต้นหัวใจก่อนเต้น
ครับ
400 ครั้งต่อนาที
โอ้โฮเร็วมากนะตุ๊บๆๆๆๆเลยนะอืม
ใช่ แล้วหนูเนี่ยนะพี่แอดมันก็หายใจเข้าออก
ครับ
90 ครั้งต่อนาทีซึ่งถือว่าเยอะมากเพราะโดยเฉลี่ยมนุษย์เนี่ยประมาณอยู่ที่
โอ้โฮ
12-20 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นส่วนเต่าซึ่งอายุยืนมากๆพี่แอดรู้ไหมมันหายใจกี่ครั้งต่อนาที
ครับอืม ใช่ๆแสดงว่าก็ต้องน้อยมากสิ
น้อยมาก 4-6 ครั้งเองพี่
โอ้เท่านั้นเองเหรอ
ใช่คือมันคงเฮือกแล้วก็แบบอยู่ไปนานแหมพี่แอดก็แซวเต่าซะมันเขินไปเลย
ต้องหายใจแต่ละทีนี่มันลึกมากใช่ไหม เออแล้วก็ <laughs>
<laughs> เราก็ยังต้องหายใจอยู่พี่แต่ต้องหายใจให้ถูกวิธีค่ะ
ครับ มีหายใจถูกวิธีผิดวิธีด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการหายใจเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพเราโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆอย่างเช่นหัวใจความดันไมเกรนแล้วก็โรคเครียด
อ๋อ ครับ โอ้โฮหลายโรคเลย
ค่ะนกได้มีโอกาสอ่านนะคะ paper ของคุณหมอค่ะฟิโอนากุปตาเนี่ยเป็น neurologist หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทเขาบอกว่าถ้าเกิดเราหายใจเข้ารูจมูกด้านขวาเนี่ย
ครับ อืม รูจมูกด้านขวา
มันจะ ส่งไปถึงสมองซีกซ้าย
อ๋อตรงกันข้ามเหรอครับอืม
ซึ่งอันใช่ค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นการหายใจ for more energy หรือว่ามีพลังมากขึ้นมีกำลังที่จะทำนู่นทำนี่มากขึ้นเพราะว่าพอส่งไปตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ
ครับ อืม ครับ อืมแต่โดยทั่วไปเราหายใจก็2รูพร้อมกัน
ใช่ค่ะอันนี้เราต้องตั้งใจเลยพี่แอดก็คือใช้นิ้วโป้งเนี่ยค่ะ
เหรอครับ อุด
อุดด้านซ้าย
อุดซ้ายไว้
แล้วก็เข้ารูจมูกด้านขวา
ลึกๆไหมฮะ
ลึกค่ะ แล้วก็ออกแล้วก็สูดเข้าเนี่ยจนแบบเต็มปอดเลยนับ1ถึง4ก็ได้1 2 3 4แล้วพอตอนหายใจออกก็1 2 3จนคลายออกแล้วก็ถ้าเราจะเน้นให้ energy หรือว่าพลังงานมาไวเนี่ยอุดไว้ข้างเลยแล้วตั้งใจใช้แต่รูจมูกขวารับอากาศเข้าไป
ฮะ ข้างเดียวเลยนะฮะ
ถ้าเราได้ energy หรือว่าความสดชื่นพลังกลับมาแล้วเนี่ย แต่เราอ่ะกำลังวิตกกังวลพี่แบบเหมือนกับว่าเราจะทำข้อสอบได้ไหมอุ๊ยงานสัมภาษณ์นี้เราจะผ่านเปล่าให้อุดรูขวาแล้วเข้าทางซีกซ้ายเพราะเนี้ยจะเป็น
อืม ครับ อ๋อ
calming ค่ะมันจะเข้าทางซ้ายแล้วไปเลี้ยงด้านขวาอย่างนี้
อ๋อ ครับ สรุปอีกทีเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงง
ค่ะ
ถ้าสูดด้วยรูข้างขวาอันนี้คือเพื่อกระตุ้นตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ถ้าสูดได้รูข้างขวา
รูขวา
more energy กระตุ้นตัวเองค่ะ
More energy กระตุ้นตัวเอง
อ่าฮะ แต่ถ้าตื่นตระหนกอยู่ more calm down calm down
ให้สงบลงสูดด้วยรูซ้าย
รูซ้าย
นอกจากหายใจแล้วนะครับคุณผู้ชมการเลือกรับประทานอาหารเนี่ยก็สำคัญมากกับสมองของเรา
ค่ะ อืมใช่เลยค่ะ
งั้นก็มาดูว่าอาหารอะไรบ้างที่จะมีผลต่อสมอง
ค่ะ
อันแรกเลยครับ โอเมก้า3หรือโอเมก้า3 เนี่ยที่อยู่ในปลาทะเลน้ำลึกใช่ไหมฮะเพราะว่าเซลล์สมองของเรามีไขมันดีโอเมก้า3เนี่ยโอเมก้า3 เนี่ยอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องรับประทานเข้าไปเพื่อไปซ่อมแซมไปดูแลให้มันยังคงอยู่เซลล์สมองยังดีครับ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แล้วนกมีเคล็ดลับนะคะอย่างการเลือกถั่วเนี่ย
ครับ
นกเคยอ่านหนังสือเขาบอกว่าถั่วอะไรเอ่ยรูปร่างหน้าตาคล้ายสมองคนที่สุด
อ๋อ
ถ้าเราเล็งไปปุ๊บวอลนัทมันจะเป็นหยักๆเหมือนหลบเหมือนก้อนสมองก็อันนั้นแหละใช่เลยแล้วก็ถ้าเป็นปลาไทยๆดุกสวายตะเพียนช่อนพี่อืม
ใช่ๆๆอันนั้นแหละ ครับ ดีมากเลยดุกสวายตะเพียนช่อนท่องไว้เลยนะครับดุกสวายตะเพียนช่อนจากนี้ไปรับประทานให้เยอะๆมีการเสริมเข้าไปอันนี้สำคัญมากไขมันที่ดีจากโอเมก้า3หรือโอเมก้า3นะครับ
ครับ <laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ควรรับประทานก็คืออาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืมอันนี้สำคัญเลย
คือพอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยเนี่ยอนุมูลอิสระมันก็จะเกิดขึ้นในตัวเราในเลือดของเราไหลเวียนอยู่นะฮะซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำให้เกิดโรคอะไรได้เยอะแยะ นะ
เยอะมากค่ะ
มะเร็งก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรับประทานอาหารที่มันไปจัดการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ก็มีอยู่ในพวกพืชผักที่มีสีทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
สีเขียวเหลืองแดงส้มม่วงอะไรพวกนี้ฮะ
อือฮึ อือฮึโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีม่วงเข้มข้นแอนโทไซยานินอย่างเงี้ยอย่างบ้านเราดอกอัญชันนะคะหรือว่าถ้าเป็นฝรั่งหน่อยบลูเบอร์รี่แต่บ้านเราก็มีหม่อนลูกหม่อนเหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะ ครับ หม่อนใช่ ต่อไปก็คืออาหารจำพวกโปรตีน
ค่ะ ค่ะ
และไทโรซีนนะครับคือโปรตีนเนี่ยสำคัญอยู่แล้วต่อร่างกายแล้วก็ดีกับสมองด้วยมันเป็นเหมือนสารสื่อประสาทนะครับจากเซลล์สมองหนึ่งไปอีกสมองหนึ่งเนี่ยซึ่งก็จำเป็นในการที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีโปรตีนและไทโรซีนอาหารที่มีโปรตีนอะไรบ้างโอ้โหง่ายมากเลยจำพวก นมไข่อะไรเหล่านี้นะฮะที่มีโปรตีนทั้งหลาย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งนี้คงจะไม่ยาก หรือจะเป็นอาหารทะเลแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีเช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ
นะครับ และที่สำคัญอีกต่อไปก็คือน้ำฮะ แปลกเนอะ
ใช่พี่
คนมักจะมองข้ามนะ
ค่ะ
สำคัญมากนะครับการดื่มน้ำเนี่ยช่วยที่สมองเราด้วยวิธีการดื่มก็สำคัญไม่ใช่ว่าอุ๊ยวันนี้เพิ่งดื่มไปลิตรเดียวตอนนี้ฉันขอลิตรหนึ่งเลยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ควรจะจิบไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นอาหารที่มีวิตามินก็สำคัญมากวิตามินและเกลือแร่เนี่ยนะครับปกติในอาหารมีอยู่แล้วแต่ว่าวิตามิน
อือฮึ
B6 B12 วิตามิน C เหล็กแล้วก็แคลเซียมอันนี้ก็จำเป็นต่อสมอง
อือฮึ ค่ะ
อาหารต่อไปที่สำคัญอันนี้ไม่น่าเชื่อเลยคือบางคนจะคิดถึงว่าระบบขับถ่ายเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์
ใช
แต่ไฟเบ่อร์กลับดีต่อสมองด้วย
อืม
แปลกมากนะครับแล้วคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับก็บรรดาพืชผักผลไม้ต่างๆที่มีกากใยนั่นเองแต่ก็ระวังเรื่องความหวานนิดนึงนะอย่าให้แบบเลือก
ค่ะ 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 <chuckles>
พอบอกผลไม้เลือกผลไม้ที่หวานเกินไปก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้
ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับเรื่องราวการดูแลสมองในวันนี้นะคะเราสองคนเช็คแล้วแชร์ได้เลย
เช็คแล้วแชร์ได้เลยครับ
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Anti Aging ชีวิตชะลอวัย และช่วง Anti Aging วันนี้เราก็อยู่กับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ธรรมธิวัฒน์นรารัตน์วันชัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงโรคผิวหนัง
ครับ
ที่เป็นโรคที่สร้างความลำบากใจให้กับผู้เป็นมากๆเลย
ครับ
ค่ะนั่นก็คือโรคสะเก็ดเงิน
ใช่ครับสะเก็ดเงินนี่ก็เป็นโรคซึ่งคนไทยเป็นกันเยอะที่จริงไม่ใช่คนไทยเป็นกันเยอะเป็นทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกนี่ทุกประเทศนี่ก็จะมีอัตราการเป็นโรคสะเก็ดเงินนี่ประมาณ 3-5% ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับเป็นมากเป็นน้อยแล้วก็โรคนี้เนี่ยมันก็มีสาเหตุเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากมีพันธุกรรมเกี่ยวข้องบางคนก็เกิดจากเรื่องของการรับประทานยาบางชนิดเรื่องของความเครียดเรื่องของภูมิอากาศเรื่องของการติดเชื้ออย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสหรือบางคนก็ติดเชื้อพวก HIV โรคก็จะกำเริบเพิ่มมากขึ้นนะฮะโรคนี้ก็เป็นโรคซึ่งเกิดจากการที่เซลล์ผิวหนังเนี่ยมันแบ่งตัว
ค่ะ
เร็วกว่าปกติคือปกติเนี่ย
ค่ะ
กระบวนการของการสร้างเคราตินหรือขี้ไคลของผิวหนังเนี่ยต้องใช้เวลา 28 วันแต่พวกนี้มันเหลือ
ค่ะ
4 วันเองพอเหลือ 4 วันปั๊บเนี่ยไอ้กองไอ้สะเก็ดนี่ก็จะไปกองเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดๆๆๆซึ่ง มันก็แล้วแต่ชนิดเขาบอกว่าไอ้สะเก็ดเงินนี่มันมีหลายชนิดมีทั้งเป็นแบบจุดๆที่เหมือนหยดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมักจะเป็นในเด็กบางคนก็จะเป็นแบบเป็นปื้นนะเป็นปื้นตามตัวนะบางคนก็เป็นที่ศีรษะบางคนก็เป็นที่เล็บนะฮะ
เป็นปื้นเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ โรคสะเก็ดเงินเนี่ยนอกเหนือจากผิวหนังแล้วเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะเข้าข้อได้คนไข้อาจจะมีการปวดข้อ
ค่ะ
ซึ่ง ก็ทำให้คนไข้เนี่ยนอกจากมีผื่นผิวหนังซึ่ง น่าเกลียดแล้วบางทียังมีไอ้เรื่องของข้อและ
ค่ะ
บางครั้งข้อที่อักเสบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่ามีการ deformity คือมีรูปร่างที่มันผิดแปลกไปมี
ค่ะ คือบวมปูดหงิกงอไปได้ค่ะ
แล้วจนเหมือนกับพิกลพิการไปซึ่งก็
ค่ะ
โรคนี้เนี่ยก็ถ้าคนรู้แล้วเนี่ยก็ควรจะรีบเริ่มรักษาเพราะว่าถ้าเรารักษาได้ทันเนี่ยโอกาสที่มันจะลามไปที่อื่นเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะแล้วก็เป็นโรคซึ่งรักษาหายได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้หายขาดนะฮะขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินด้วยเรื่องของความเครียดนะฮะเรื่องของ การติดเชื้อในร่างกายอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรักษา
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีพวกยารับประทานยากินก็ขึ้นกับขนาดขึ้นกับความรุนแรงของโรคถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยเราก็ให้แค่ยาทาก็พอให้ยาสระผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีอาการปวดก็กินยาแก้ปวดแก้อักเสบแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นมากอาจต้องมีการรับประทานยา
ค่ะ
นะฮะ
และสำหรับโรคสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะที่เราได้มีการเกริ่นในตอนต้นว่าคนเป็นเนี่ยก็รู้สึกลำบากใจเพราะเขาอับอายกับสภาพผิวหนัง
ครับ ครับ ครับ
ที่มันผิดปกติมาก
ครับ
แล้วคนใกล้ตัวบางคนก็กระเจิงเลยนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะติดจากเขา
โรคนี้ไม่ติดต่อ
ค่ะ
หมายถึงว่า แต่คนดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันจะติดต่อแต่ก็ต้องบอกคนไข้แล้วก็
ค่ะ
พวกเราก็จะต้องรู้ว่าถ้าเป็นโรคนี้มันไม่ติดต่อ
ค่ะ
โรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็ถ้าจะรักษาทุกอย่างทางโรคผิวหนังหรือว่าไม่ว่าโรคอะไรก็ตามถ้าจะรักษาคนไข้ให้ได้ผลดีต้องรักษาจากภายในด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องอาหารการกินนะฮะก็สะเก็ดเงินนี่เป็นโรคของการอักเสบที่ผิวหนังเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาหารที่เรารับประทานเนี่ยก็ควรจะไม่ควรจะทานอาหารที่มันอักเสบมากๆนะฮะเช่นของทอดอะไรเงี้ยนะฮะของทอดของย่างของหวาน
ค่ะ ค่ะ ของหมักดองบางคนรวมไปถึงอาหารทะเลด้วยนะคะ
ของหมักดอง อาหารทะเล
ปลาร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะกระตุ้นให้เกิดมาก
ฮะ กระตุ้นได้แต่ว่าสะเก็ดเงินเนี่ยนะเป็นโรคซึ่งถ้าเราแนะนำให้คนไข้กินพวกปลานะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาต้มปลานึ่งเพราะว่าสารพวกนี้มันจะมีโอเมก้า3โอเมก้า3เนี่ยที่อยู่ในสะเก็ดเงินเนี่ยก็จะเป็นสารที่ช่วยลดการอักเสบ
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้มากมายเลยนะคะคุณผู้ชมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วง Food on Tour ยกครัวตะลุยชิม และในช่วงการทำอาหารในวันนี้นกก็อยู่ที่เคนซิงตันเขาใหญ่นะคะอยู่กับคุณออฟค่ะ General Manager ที่นี่แล้วก็เชฟอ้วนนะคะซึ่งเป็นเชฟประจำอยู่ที่นี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วทุกคนที่มาเยี่ยมเคนซิงตันเขาใหญ่เนี่ยจะมีเมนูหนึ่งที่ต้องรับประทานกันทุกคนเลยนะคะเป็นเมนูที่ถูกปากมากๆเลยนั่นก็คือเมนูอะไรคะเชฟ
ใช่ พิซซ่าเคนซิงตันนะครับ
ส่วนผสมของพิซซ่าเคนซิงตันมีอะไรบ้างคะ
ครับ มี bell pepper นะครับ
ค่ะ
ซอสน้ำมันหอยนะครับ
ค่ะ
ซอสมะเขือเทศนะครับแล้วครับมีกระเทียมนะครับแล้วก็มีชีสครับ
ค่ะ
ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยจะเป็นได้ทุกประเภทจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมู
ค่ะ ไก่หมูโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณออฟจะเป็นคนแชร์สูตรแต่คนที่ลงมือทำคือพี่อ้วนใช่ไหมโอเคเราเริ่มต้นเราทำอะไรบ้างคะ
ครับ
ใส่น้ำมันครับ
สำหรับเมนูพิซซ่าเคนซิงตันในวันนี้นะคะนกขอเลือกใช้น้ำมันคาโนล่าที่ผสมน้ำมันทานตะวันสูตร4:1แล้วก็ความดีของเขาคือจะไม่ทำให้อาหารกลิ่นเพี้ยนค่ะ แล้วความที่มีไขมันโอเมก้า369เนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องของหลอดเลือดหัวใจของเราด้วย พี่อ้วนคืออยากทานอะไรแบบรสจัดๆเผ็ดๆเหมือนรสชาติคนไทยนิดนึงอะค่ะใส่เพิ่มอะไรดีนะ
เป็นพริกป่นก็ได้นะครับ
นะโอเคนกมีพริกขี้หนูสวนป่นค่ะอันนี้ลงไปได้เลยนะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
นี่พกมาเองจากที่บ้าน นี่ค่ะ
ดูแล้วครับ
โอ้โห
ซึ่งในพริกขี้หนูสวนป่นเนี่ยค่ะมีสารให้ความเผ็ดชื่อว่าแคปไซซินเพราะว่ามาถึงที่นี่เนี่ยคุณออฟบอกว่านกอ่ะควรจะไปปั่นจักรยานเพราะวิวสวยมากและแคปไซซินนี่แหละจะช่วยให้การเผาผลาญของนกเป็นไปได้อย่างยอดเยี่ยม
หอมเลยครับ อันนี้เราก็เอาซอสทานะครับ
ครับ
เท่านี้เองครับเข้าเตาอบ
พิซซ่าเสร็จแล้วครับอบแค่เพียง 15 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
โอ้โหหอมมาเลยค่ะ
จากไฟร้อน 250 องศาครับ
รอชิม
นะผมขออนุญาตตัดเลยนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าเคนซิงตัน แล้วเมนูอาหารว่างที่จะไปกันได้ดีกับพิซซ่าของเราเมื่อสักครู่นะคะก็คือเมนูข้าวกล้องผสมงาอบกรอบรส original นี่แหละค่ะ นี่เป็นอย่างนี้เลย แต่ในวันนี้ถ้าจะทานแครกเกอร์อย่างเดียวเนี่ยน่าจะมีอะไรมาทานคู่กันสักหน่อยนะคะที่มีประโยชน์แล้วก็ดีกับสุขภาพหัวใจด้วยนั่นก็คือนกจะทำกัวคาโมเล่ค่ะทำง่ายมากเลยก็นำอะโวคาโดเนี่ยนะคะมา บดนะคะให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เหยาะเกลือได้นิดหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบโอ้โหของชาวเม็กซิกันที่อยู่คู่ทุกครัวเรือนเลยอะค่ะ นี่ก็จะได้กัวคาโมเล่หน้าตาอย่างนี้ แล้วเนื้ออะโวคาโดที่ยังเหลืออยู่ในช้อนนี้คืออันชิมค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตดีดี BSC Smoothie Mat ได้รับประทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้วนะคะ แล้วหากคุณผู้ชมเป็นคนที่หลงไหลในสถาปัตยกรรมที่สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แบบพระราชวังเคนซิงตันที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ คุณจะหลงรักที่นี่เลยค่ะ Kensington English Garden Resort สวัสดีค่ะพี่ออฟ
สวัสดีครับคุณนพครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้พบกับพี่ออฟนะคะ ในมาดของเชฟแล้วก็ GM คนเก่งของที่นี่เลยทีนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่หลงรักสถาปัตยกรรมแบบ
ครับ
English Garden ที่นี่เนี่ยและอยากจะมาพักผ่อน อยากจะให้พี่ออฟค่ะนำพาเรามาสัมผัสสู่กลิ่นอาย
ครับ ได้ครับ
แล้วก็ทุกอย่างเลยที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเคนซิงตันแห่งนี้
ครับ ที่นี่เริ่มต้นจาก 13 ไร่เล็กๆนะครับ
ค่ะ
คุณบุญเกียรติโชควัฒนาซื้อไว้เพื่อจะทำที่ปฏิบัติธรรมแต่คุณทิพาพรท่านแต่งสวยมากสไตล์อังกฤษตามที่ท่านได้ไปเรียน
ค่ะ
ตอนเป็นเด็กแล้วก็ทั้งหมดเรามี 40 ห้องนะครับ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีห้องประชุมสัมมนาอยู่ข้างบนนะครับ
ค่ะ
ห้องเราจะมีทั้งหมด4 room type นะฮะจะมี Daisy Daffodil Rose แล้วก็ Mayflower ครับ
โอ้โหวันนี้แต่งกายมาเพื่อต้อนรับ English Garden เลยค่ะ ถ้างั้นขอชมสวน
ได้ครับ
English Garden ก่อนเลยนะคะ
ยินดีครับ นี่ครับเป็นกุหลาบชนิดหนึ่งที่เขาจะเลื้อยตามที่ที่เราให้เขาไปครับ
อันนี้คุณเล็กก็ทำเป็นเชือกไว้สำหรับให้กุหลาบเขาเลื้อยโดยเฉพาะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
และที่น้ำพุตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของสวนกุหลาบเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับเป็นที่ที่ต่ำสุดของตำบลนี้ตำบลนี้ชื่อตำบลวังกะทะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่แอ่งกระทะ
เหมือนอยู่ตรงสะดือเลยอ๋อ
ใช่สะดือกระทะครับ
โอเค
ครับ โอเคห้องนี้เป็นห้อง Mayflower นะครับเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของ
ค่ะ
โรงแรมนี้นะฮะความพิเศษของห้องนี้จะมีห้องรับแขก
ค่ะ ค่ะ
ห้องนอนแล้วก็มี pantry เล็กๆครับ
อืม
ครับผม
ค่ะโอ้ที่ระเบียงนี้นั่งดื่มชาแล้วมองออกไปเห็นสวนที่สวยงาม
ใช่ครับ
ได้บรรยากาศมากเลย
ได้ครับ
นอกเหนือจากพักผ่อนนะคะ
ครับ
ใช้ชีวิตแบบ slow life ดื่มชาอร่อยๆนะคะ มีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถทำได้อีกบ้างคะที่โรงแรมแห่งนี้
ตอนนี้มีกิจกรรมเช่นตักบาตรนะครับ
ค่ะ
ตักบาตรนี้เราจะนำเงินส่วนที่นอกเหนือจากต้นทุนไปช่วยสังคมเช่นทำถนนแล้วก็มีปั่นจักรยานนะครับได้ทั้งวันเลย
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ เล่นโยคะอันนี้เป็นแปลกเป็นอันที่อันใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะเล่นโยคะครับ
ค่ะโหถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนกต้องขอตัวนะคุณอ๊อฟไปเปลี่ยนชุดเล่นโยคะแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วล่ะค่ะ
ยินดีครับ
วันนี้พี่เคจะมีเทคนิคของการแต่งแบบ Smoky Cat Eye นะคะ ที่จะเน้นดวงตาให้ดูคมและก็เฉี่ยวขึ้นค่ะ เทคนิคแรกนะคะ เราจะใช้สกอตเทปใสนี้นะคะ วางพาดตรงใต้ตาก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นดินสอสีดำระบายชิดขอบตานะคะ จากแนวหัวตาไปยังหางตาค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็นแปรงเกลี่ย blend นะคะ เพื่อให้สีนั้นดูกลมกลืนค่ะ เกลี่ยทับด้วยอายแชโดว์โทนสีม่วงเข้มค่ะ ระบายจากหางตามายังหัวตานะคะ แล้วก็เพิ่มกึ่งกลางความเป็น sparkle ด้วยสีชมพูประกายมุกตรงกึ่งกลางตาค่ะ แล้วก็ light เหนือกระบอกตาด้วยสีส้มทองค่ะ ขอบตาด้านล่างก็เช่นกันค่ะ ก็เน้นใช้ดินสอเขียนขอบตา inner ด้านในค่ะ แล้วก็เกลี่ย blend ด้วยแปรงนะคะ ทับด้วยสี ม่วงอมน้ำตาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ติดขนตาปัดด้วยมัสคาร่าค่ะ ส่วนพวงแก้มแล้วก็ปัดขึ้นลงด้วยสีส้มอมชมพูค่ะ ส่วนลิปสติกก็เลือกใช้เป็นโทนสีนูดค่ะ ใช้สีส้มพีชนั้นระบายตรงกึ่งกลางก่อนค่ะ แล้วก็ใช้สีนูดนะคะ ระบายทั่วริมฝีปากเลยค่ะ เห็นไหมนะคะ คุณก็จะได้เป็น Smoky Cat Eye ที่ดวงตาดูคมเฉี่ยวได้ทันทีค่ะ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการมีสุขภาพดีแบบเข้าเส้น เครื่องสำอาง BSC Cosmetology โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพ ผลิตภัณฑ์ Natural ผลิตภัณฑ์ไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ไวโซยาขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Kensington English Garden Resort เขาใหญ่ Nirvana Beyond และเสื้อผ้าพิธีกรจาก Adolfo Dominiquez สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health